เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงนะฮะเปิ้ลนาคอนตอนนี้อยู่อโลนแล้วนะฮะ
ครับผม
เอาเริ่มจากเรื่องของ <laughs> เจมส์เรืองศักดิ์
เน้นเน้นเน้นจังเน้นไป
ฮะ เอาแหมเราคุ้นเคยกันนั่นไงฮะถึงขนาดเบลอหาอะไรไม่เจอเลย
ไหนฮะเอาข่าวเรื่องแรก อันนี้นะฮะ อ๋อนี่ฮะเบลอ เอ่อผมอ่านเลยใช่ไหมครับพี่
เอาเอาเลยฮะ
นักร้องกระดูกเหล็กเจมส์เรืองศักดิ์ทำไมกระดูกเหล็กอะฮะ
ก็ตกเครื่องบินแล้วไม่เป็นไรไง
อ๋อเหรอเออโดนครหาดาราลวงโลกอ้าวทำไมลวงโลกอะฮะ
ฮะ มีคนวิจารณ์
อ๋อคนวิจารณ์
อ่านไปเถอะ
<laughs> หลังจัด meeting แฟนคลับนะฮะแล้วก็ชักชวนเข้าธุรกิจขายตรงแฟนคลับยอมรับผิด หวัง
อืม
เสียความรู้สึกที่หลงชื่นชอบนะฮะ
คือผมว่าต้องไปตรวจสอบดูก่อนอย่าเพิ่งไปตัดสิน
ไม่รู้เขาก็จั่วเขาเขียนมาอย่างเงี้ยฮะ
อืมว่าอย่างนั้นนะคือ
เรื่องเรื่องที่มาเรื่องที่ของนักร้องกระดูกเหล็ก
เออ
กันบ้างดีกว่านะฮะ
ฮะฮะเออ
คุณเอาผมอ่านอะไรเนี่ย
ยังไม่ได้ไปผ่านพละ
อันนี้
จะรู้เรื่องไหมนี่
คือเมื่อเย็นวันเสาร์เนี่ยมันมีแฟนคลับคนหนึ่งเขาไปโพสต์เล่าเหตุการณ์
เออ อ๋อโอเคพี่พี่โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรผม
คือเขามีงาน
ได้แล้ว
สิบ
ผมอ่านแล้ว
ได้แล้วได้
แปดปีแห่งความสุขความทรงจำอันแสนอบอุ่น
ผม อืม
follow ครบแสน
ได้แล้วได้แล้ว
แล้วก็มีแฟนคลับคนหนึ่งนะฮะได้โพสต์เล่าเหตุการณ์วันนั้นนะครับแล้วก็แฉนักร้องหนุ่มว่าลวงแฟนคลับไปโฆษณาชวนชื่นชวนเชื่อ
อืมอ่าชวนชื่นก็ได้อ่ะ
เชื่อเชื่อ
<laughs> ชวนเชื่อให้สมัครขายตรงนะฮะโดยคุณคนนี้เขาได้โพสต์ลงในเว็บไซต์พันทิปใช้ชื่อล็อกอินว่าข้าวไก่ย่างนะฮะ
อืม อืม
โดยคุณคนนี้นะฮะเขาได้บรรยายความรู้สึกของเขามาว่าเขาดีใจมากนะฮะที่ได้เป็นหนึ่งในสองร้อยคนของแฟนคลับ ที่ได้ไป meeting นะฮะแล้วก็บรรยากาศในงานเนี่ยดูดีหมดทุกอย่างแต่เสียดายเจมส์ร้องเพลงน้อยไปหน่อยฮะแค่สามเพลงเท่านั้นหลังจากจบงานเจมส์ก็ประกาศออกมาว่าวันนี้มีโครงการดีๆมาฝากกันใครสนใจก็อยู่ฟังต่อถ้าใครไม่สนใจก็กลับบ้านได้นะ
อืม อืม
หลายคนก็เลยสงสัยว่าแล้วว่าคืออะไรนะฮะแล้วก็เลยนั่งฟังกันแล้วเจมส์เขาก็พูดว่ามีโครงการมานำเสนอชื่อโครงการว่า
อืม
ชีวิตมีสุขความสุขของชีวิตชีวิตที่มีความสุข แล้วก็พูดชื่อบริษัทขายตรงยี่ห้อหนึ่งหนึ่งออกมานะฮะ
อืม
คราวนี้ก็ทุกคนเลยร้องอ๋อถึงบางอ้อจากนั้นคุณเจมส์ก็เลยเชิญอดีตนักร้องสาวไฮโซขึ้นมาอธิบายงานต่อซึ่งหลายๆคนรู้ดีนะฮะว่าเธอคนนี้เป็นเจ้าแม่ขายตรงระดับเพชรแพลตินัม
อืม
ก็เลยทำให้น่าเชื่อถือขึ้นมาว่าเป็นการหว่านล้อมให้เข้าสมัครขายตรงแน่ๆคุณแฟนคลับคนนี้เลยขอตัวกลับบ้านก่อนนะฮะ
อืม
หลังจากนั้นสองวันก็มีโทรศัพท์มาแล้วก็แนะนำตัวแนะนำตัวจาก มาว่ามาจากคุณเจมส์แล้วก็ถามถึงงานจัดงานในวันนั้นนะฮะว่าอยู่จบงานไหมแล้วคิดว่าสนใจไหมแฟนคลับเลยตอบไปว่ายังไม่แน่ใจขอคิดก่อนแล้วจะติดต่อกลับซึ่งคนที่อ้างตัวว่ามาจากคุณเจมส์นะฮะก็หวานล้อมสุดฤทธิ์เลยจนแฟนคลับคนนี้ใจอ่อนไปฟังการบรรยายขายตรงยี่ห้อนี้
อืม อืม อืม
พอถึงเวลาไป ก็ไปตามนัด แล้วเจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์ก็เข้ามาทักทายแล้วก็นั่งคุยอยู่ด้วยเป็นกลุ่มพูดถึงลักษณะการขายขายตรงดังกล่าวนะฮะแฟนคลับคนนี้ก็ทำทีท่าไม่ค่อยสนใจเจมส์เขาก็เลยตัดบทขอตัวไปอธิบายงานกลุ่มอื่นต่อแล้วก็วางเงินไว้ร้อยบาทให้คุณเจมส์แล้วพูดสั้นๆว่า
อืม อืม
พี่ฝากจ่ายค่าน้ำด้วย
อืม
แล้วก็โบกมือลาด้วยสายตาเย็นชานิดๆก่อนเดินจากไป
อืมอ้าว
อืม
แต่ก็เป็นการเขียนนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบดูก่อนนะ
นะฮะ อืม
เดี๋ยวรอให้คุณเจมส์ออกมาพูดอะไรก่อนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ อ่าใจเย็น
ล่าสุดนะฮะเมื่อนี่หนุ่มเจมส์ได้เขียนทวิตเตอร์นะครับ
ๆอืม
บอกว่าพรุ่งนี้บ่ายโมงผมจะแถลงข่าวขอบคุณและขออภัยแฟนคลับกรณีกินข้าวฉลองเอ่อ follower ครบแสนนะฮะ
Follower ครบหนึ่งแสน ค่ะ
ขอกำลังใจด้วยนะครับที่โรงเรียนสอนภาษาอังกฤษย่านพญาไท
อืม อ๋อตกลงพรุ่งนี้บ่ายโมง
ค่ะ
ก็หมายถึงวันนี้ใช่ไหมฮะ
น่าจะวันนี้ค่ะ
วันนี้ฮะ
ก็คือตรงกับวันนี้เพราะเขียนเมื่อคืนนี้
น่าจะหมายถึงวันนี้
อื
ค่ะ
อ่ะ
ม
โอ้โหเล่าซะ มันน่ากลัว
ใช่
บันเทิงนิดนึง
บันเทิงใครฮะหมายถึงผมเหรอ
บันเทิง ใช่
ผมอ่านฮะผมไม่สามารถใส่อารมณ์ได้พี่ มันเป็นอย่างนี้ผมไปเล่าเขาเออเล่าขายตรงแล้วบันเทิงเดี๋ยว
เอาเรื่องนี้ดีกว่า
ฮะครับผม
คุณตั๊กมยุราไง
คุณตั๊กมายุราทำไมอะครับพี่ตั๊กทำไม
เอานะ
เอ้ย พี่ตั๊กลาออกจากชิงร้อยชิงล้าน หลังนั่งแท่นพิธีกรมากว่า ยี่สิบสอง ปีนะฮะเจ้าตัวเตรียมชี้แจงเหตุผลอังคารนี้ครับ โอ้โห จริงเหรอเนี่ย พี่ตั๊กมายุมายุรานะฮะได้แจ้งลาออกไปเมื่อคืนวันพฤหัสที่แล้วนะครับตอนตีหนึ่งก่อนอัดเทปสุดท้ายนะครับโดยไปแจ้งกับพี่ตาปัญญา
อืม
ทั้งทั้งที่พี่ตาไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนแต่กรณีพี่ตั๊กถือว่าโชคดีที่ยังมีโอกาสได้พูดลาแฟนๆในรายการ
อืม
วงเล็บไม่เหมือนใครบางคนใครเขียนเนี่ย สาเหตุการลาออกของพี่ตั๊กนะฮะได้เปิดเผยทางโทรศัพท์กับทีมงานบอกว่าไม่ใช่เพราะปัญหาสุขภาพหรือว่าจะไปทำธุรกิจส่วนตัวแต่เป็นความคิดที่มีมานานแล้วแต่ยังไม่มีจังหวะนะฮะก่อนนี้ถามว่ามีปัญหาไหมพี่ตั๊กบอกว่ามีปัญหาแต่ทุกอย่างยังไม่ได้รับการแก้ไขเลยตัดสินใจขอยุติบทบาทพิธีกรดีกว่า
อื ม
นะฮะซึ่งข่าวในวงในก็หลุดมานะฮะบอกว่าสาเหตุที่พี่ตั๊กมยุราลาออกหน้ามาจากชื่อ มาจากเรื่องที่รายการชิงร้อยชิงล้านหลังจากย้ายมาอยู่ช่องสาม
อืม
ใช้เวลาในการอัดเทปแต่ละครั้งเนี่ยเลิกดึกเกินไป บางวันเลิกตีหนึ่งตีสองแล้วเคยเคยพูดถึงเรื่องนี้ไปหลายครั้งแล้วแต่ยังแก้ไม่ได้นะฮะก็เลยตัดสินใจลาออก
แต่ยังไม่รู้จริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันฮะเขาเขียนมาอย่างนี้
อื ม
แต่เหตุผลนี้ฮะยังไม่สรุปว่าจริงหรือเปล่านะครับยังไงก็ต้องให้พี่ตั๊กออกมาพูดเองครับโดยพี่ตั๊กจะมีงานเปิดตัวหนังสือมหัศจรรย์ชีวิตมยุราเสวตศิลาในวันพรุ่งนี้ฮะ ล่าสุดพี่ตั๊กก็ได้อัดไว้ว่าจะออกรายการ
เทปสุดท้าย
อะไรเนี่ยอ๋อเทปเทปสุดท้าย ยี่สิบแปด ตุลานี้นะฮะ ในชิงร้อยชิงล้าน Sunshine Day ครั้งต่อไปจะมีขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาพี่ตาจะทำหน้าที่พิธีกรคนเดียวไปก่อนยังไม่สรุปว่าจะเป็นใครมาแทนพี่ตั๊กนะครับแต่ข่าวลือนะครับบอกว่าจะเป็นน้องจุ๋ยวรันธยานะฮะเพิ่งเซ็นสัญญากับ Workpoint ไป ข่าวนี้เจ้าตัวเองนะฮะน้องจุ๋ยบอกว่ายังไม่ได้รับการติดต่อจากผู้ใหญ่แต่ถ้าได้รับแจ้ง ให้ทำหน้าที่หน้าที่นี้โดยตรงเจ้าตัวก็ยินดีนะครับ เอาละครับเราไปฟังเสียงน้องจุ๋ยกันฮะมีเสียงใช่ไหมฮะ
ป้าจุ๋ยยังไม่ทราบรายละเอียดเลยแล้วว่าแบบพี่ตั๊กออกจริงๆหรอแล้วว่ามีเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากผู้ใหญ่ยังไม่ไม่ทราบไม่รู้เรื่องไม่มีการทับทามไม่มีการอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะอันนี้ก็คือแล้วแต่ผู้ใหญ่อะค่ะว่าว่าว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะว่าอยากจะให้ให้เราทำหน้าที่ตรงนี้ไหมคือจุ๋ยด้วยความเป็นเด็กแล้วก็น้อมรับอยู่แล้วนะคะถ้าถ้าได้ทำอะไรเงี้ยค่ะหรือไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ใครก็ได้ค่ะไม่ไม่ไม่อันนี้มันมันเป็นมันเป็นจังหวะจริงๆอะนะไม่ได้แบบมีว่าเฮ้ยพอจุ๋ยเข้ามาแล้วทุกอย่างต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันไม่น่าใช่ค่ะ
นี่ฮะอ่ะ ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อนะครับชิงร้อยชิงล้าน Sunshine Day
ครับ ทุกอย่างทุกอย่างบนโลกย่อมมีการเปลี่ยนแปลง
คุณไป ถูกต้องไปดูข่าวคุณแป้งออนจิราไหม
ครับ
ฉลองมงคลสมรสกับ
คุณแป้งทำไมครับแต่งงานแล้วเหรอครับ
โหตื่นเต้นมาก
แต่ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาสักเรื่อง
เออฮะ
คือที่ตกใจควรจะเป็นคนดูไม่ใช่แก แกนั้นเป็นพิธีกรเห็นอยู่แล้วตกใจอะไร
อ๋อเหรออ๋อพิธีกรก็ต้องไม่ตกใจใช่ไหมฮะ
เออไม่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 
เออเออ
คุณแป้งแต่งงานแล้ว คุณแป้งแต่งงานแล้ว
เออ
เออควงกับเจ้าบ่าวนะฮะผู้กองต้อมนะครับฉลองมงคลสมรสครั้งยิ่งใหญ่เลยฮะท่ามกลางแขกผู้ใหญ่ตำรวจการเมืองและบันเทิงนะฮะเจ้าสาวนี่ถึงกับปลื้มน้ำตาคลอเลยฮะ โอ้ยสวยมากน้องแป้งน่ารักอุ๊ยชายเท่อะเหมือนเหมือนพระเอกเกาหลีอะฮะ
ฮะ
เป็นผู้กอง
นี่เหมือน เหมือนพี่พี่ยุทธตอนหนุ่มๆเลยเนี่ย
อ้าวนั่นไง
โอ้ยเนี่ย โอ้กังนำสไตล์เหมือนกันนะ ใช้ได้เลยนะฮะคราวนี้นะฮะก็ต้องแสดงความยินดีกับนางเอกสาวโอโม่นะฮะน้องแป้งออนจิรานะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้จานจัดฉลองมงคลสมรสกับแฟนหนุ่มนะแฟนหนุ่มนะฮะผู้กองต้อมร้อยตำรวจเอกทรงพันธ์กุลและดิลกนะฮะลูกชายของพลตำรวจโทชัดกุลดิลกนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะที่โรงโรงแรมพลาซ่าเอทินีนะฮะหลังจากที่ทั้งคู่ได้เข้ารับพิธีมั่นไปก่อนหน้านี้แล้วเมื่อ
อืม
ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา
อื
ต้องบอกนะฮะว่างานนี้แขกเรือมาร่วมยินดีกันมากมายนะฮะจากวงการการเมืองวงการตำรวจทหารแล้วก็สายบันเทิงดารานักแสดงมาร่วมยินดีมากมายเลยนะฮะโดยพิธีกรก็เป็นไปอย่างพิธีการนะฮะเป็นไปอย่างเรียบหรูในทีมงานสวนสนุกฮะ ก่อนที่จะเข้าพิธี รอดซุ้มกระบี่ตัดเค้กตามธรรมเนียม แต่ก่อนที่เจ้าบ่าวก่อนที่จะเริ่มงานนะฮะคู่บ่าวสาวได้เริ่มเปิดให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยทั้งคู่ก็บอกว่ารู้จักกันมาเก้าปีแล้วแต่เพิ่งตัดสินใจคบหาดูใจกันมาสองปีโดยทั้งคู่ก็บอกว่าที่ตัดสินใจแต่งงานกันเพราะรู้ว่านี่แหละใช่แล้วนะฮะเพราะรับนิสัยของกันและกันได้โดยเฉพาะเจ้าสาวยอมรับว่าผู้กองต้อมคนนี้แหละเป็นผู้ชายคนเดียวที่ทนรับนิสัยวีนเหวี่ยงของตัวเองได้ พูดเสร็จก็น้ำตาคลอนะฮะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคู่บ่าวสาวคู่นี้กันดีกว่านะฮะ
เวลาแป้งคบกับใครเนี่ยเรื่องทะเลาะเป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับแป้งแต่ว่ามันจะมีจุดจุดหนึ่งที่ ถ้าสำหรับคนอื่นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า รับไม่ได้ไม่ไหว วันหนึ่งก็คงไปกันไม่รอดแต่สำหรับแต่สำหรับเขาเนี่ยคือต่อให้จะทะเลาะกันแค่ไหนหรือว่าจะเหวี่ยงรุนแรงแค่ไหนแต่คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็รักเขาแล้วเราก็อยากมีเขาอยู่ในชีวิตแล้วก็ แล้วก็ไม่ได้อยากให้เขาไปไหน
ของผมนี่ทนอย่างเดียวครับทนสู้ <laughs> กลัวไหม หลีกเลี่ยงการปะทะครับไม่เรียกว่ากลัวครับอืม เรียกว่าดูแลดีกว่าครับ อะไรนะฮะ เกรงใจให้เกียรติครับ จริงๆคือแป้งเขาจะเหวี่ยงวีนยังไงเนี่ยนะก็ถึงเวลาถ้า ต้องถึงเวลาแบบบางครั้งก็ถึงจะแสดงออกมาว่าเออก็ยังไงเขาก็อยู่ตรงเนี้ย ตรงตรงนี้มากกว่าก็แล้วก็ผม ผมว่าแป้งเขาเป็นคนที่มีความเป็นธรรมชาติ ไม่ค่อยมีเขาเรียกว่า เอ่อจริตอ่ะมีไม่ค่อยมีเสแสร้งอะไรมากก็ก็จะผมจะชอบแบบนี้ ครับ
นั่นไงนะเปิดเห็นไหม
อืม หล่อทั้งคู่นะฮะแล้วเอ่อทั้งคู่
รอ
ทั้งทั้ง
รอกันสวย
หล่อกับสวยทั้งคู่บอกว่าจะไปฮันนีมูนกันที่ฝรั่งเศสนะฮะแล้วก็ประเทศอิตาลีนะครับส่วนลูกบอกว่าขออีกสองปีอ่ายังไม่รีบนะฮะ ผมชอบนะผู้ชายแบบนี้ฮะ
เขาแต่งงานแล้วไปชอบเขาทำไมอีก
มันเป็นมันเป็นรสนิยมส่วนตัวของผมอะ คือผมชอบผู้ชายแบบนี้ดูหน้าผากกันเนี่ยโหโงเห้งก็ดีผู้ชาย
เออเอาเอาเข้าไป
โอ้ตาดูหน้าผากผู้ชาย
เอาเข้าไป
หล่อ
เออ
นะฮะ
สะอาด
คุณเอกราชบ็อกซ์ออฟฟิศอันดับหนึ่งอะไรนะ
เอาเอาเข้าไป โอ้โหลืมไปหมดเลยเห็นเปิ้ลมาวันนี้นะ
อ่ะ
อะไรฮะ
อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเป็น Taken ทู ครับโดยชมครับหนังแอคชั่นเลียมนีสันนะครับเปิดตัวห้าสิบล้านเหรียญ
อ้าว อ๋อ
อืม
นะครับโอ้โหได้มากกว่าภาคแรกสองเท่าอ่ะ
เอาละ
ฮะ
เอาละ ขอบคุณมากเปิ้ล
ขอบคุณนะคะ
อ้าวหมดแล้วเหรอฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
อ่าถอดแว่นนะถอดแว่น
<laughs> ทำไมอ่ะ
จริงๆแว่นไม่มีเลนส์นะเนี่ย
ใส่ทำไมเอามานี่
ก็ เลนฝรั่งเศสพี่อย่าเอานิ้วมาจิ้มตาผม
อ๋อเป็นเลนส์โปร่งใส
จิ้ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พุธนี้